ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นคนละเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ผู้สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง วิชาชีพผู้จัดการภาคสหกรณ์ไทย ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.วิจารณ์วิชุกิจ อดีตคณบดีคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรรมการมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ ดร.เสนีสุวรรณดี รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เรียนท่านผู้ชมครับ ในกระบวนการภาคสหกรณ์การเกษตรของประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่า100 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตมาด้วยการบริหารทุน หมายถึงการบริหารเงินรับฝากจากมวลสมาชิกเพื่อนำไปสู่การ จัดธุรกิจบริการในเรื่องของสินเชื่อเพื่อให้โอกาสกับมวลสมาชิกเข้าสู่แหล่งทุน นั่นคือหลักของการบริหารทุนโดยส่วนใหญ่ ประเด็นที่2ที่ เราต้องยอมรับเช่นเดียวกันนะครับว่าอัตราการเติบโตของมวลสมาชิกสหกรณ์ภาคเกษตรปีละ100ปีละ 7% นี่นะครับขณะนี้เรามีมวลสมาชิกอยู่ประมาณ 6.6 ล้านคนนี่นะครับจากสหกรณ์ทั้งหมด 3,700 แห่งนี่นะครับมีอัตราการเติบโตทุกปีก็หมายความว่าพี่น้องเกษตรกรในชนบทก็จะหันกลับมาเป็นสมาชิกสหกรณ์มากขึ้นโดยส่วนใหญ่จริงอยู่ครับเราอาจจะมีการเติบโตค่อนข้างน้อยแต่ด้วยนโยบายรัฐบาลเนี่ยเริ่มมีความ สำคัญแล้วก็เล็งเห็นประโยชน์ของกลไกภาคสหกรณ์เข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชนบท อีกเรื่องหนึ่งที่นอกเหนือจากเรื่องทุนเรื่องของมวลสมาชิกแล้วเนี่ยคงหนีไม่พ้นบทบาทของการเป็นผู้จัดการสหกรณ์ที่ต้องบริหารเทคโนโลยีวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่าน อาจารย์ดร.วิจารณ์รวมไปถึงท่านอาจารย์เสรีที่อยู่ในแวดวงของภาคเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่ก็คงขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์ครับว่าองค์ประกอบหลักๆของผู้บริหารเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนี่นะครับอาจารย์มีมุมมองอย่างไรในเรื่องของสาระสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นต่อวิชาชีพของการทำหน้าที่ผู้จัดการสหกรณ์ครับ
<coughs> ก็ โดย สาระสำคัญเนี่ย <coughs> ผมคิดว่า สหกรณ์การเกษตรเนี่ย พูดขึ้นมาแล้วคือสมาชิกก็เป็น ผู้ที่มีอาชีพทางด้านเกษตรหมดนะครับ
ครับ
สิ่งที่สำคัญณวันนี้ที่เราเห็นก็คือว่า <coughs> เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยหรือองค์ความรู้ ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย <coughs> มันต้องได้รับการนำไปใช้ประโยชน์ พูดง่ายๆก็คือว่า
ครับ
<coughs> สมาชิกเนี่ยสำหรับผู้ที่ทำการผลิตนะครับ
ครับ
จำเป็นที่จะต้อง อัปเดตตัวเองให้มี รู้ทันกับเทคโนโลยีที่เป็นไปแล้ว
ครับ
การอัปเดตเทคโนโลยีนี่ผมคิดว่า มันจะเป็นส่วนช่วย ในการที่จะทำให้ ต้นทุนการผลิตมันลดลง แต่ในขณะเดียวกันผู้จัดการเองก็ต้องรู้ว่าเทคโนโลยีไปถึงไหน จะนำมาสู่ สมาชิกได้อย่างไรแล้วสมาชิกจะนำไปผลิตอย่างไร
อาจารย์สมัยก่อนเนี่ย วิชาเหล่านี้เนี่ยเราพึ่งเจ้าที่ภาครัฐ
ครับ
แต่เนื่องจากพอมันเป็นธุรกิจแล้วนะครับ
ครับ
การที่เจ้าที่ภาครัฐมีข้อจำกัดเรื่องจำนวนคนก็ตามการเรียนรู้เทคโนโลยีเองก็ตามเนี่ยมันคงไม่ได้ลึกเหมือนกับผู้ปฏิบัติคือพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ตรงนี้จะเป็นช่องว่างไหมครับที่ดูเสมือนว่าผู้จัดการสหกรณ์ภาคเกษตรเราวันนี้เนี่ย จะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยี
ผมก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับที่ท่านพิธีกรท่านอนันต์นะครับแต่ว่าณวันนี้ผมคิดว่า นักพัฒนาเทคโนโลยีหรือนักวิจัยเนี่ยผมคิดว่า ตัวผมเองเป็นนักวิจัยอยู่แล้ว
ครับ
เรายินดีที่จะทำงานร่วมกันนะครับ
อ๋อครับ
การร่วมมือกันเพื่อสร้างนวัตกรรมหรือการร่วมมือกันเพื่อจะทดสอบเทคโนโลยีที่ได้จากการคิดค้นขึ้นมาแล้วนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นในโอกาสข้างหน้าเนี่ยถ้าผู้จัดการเนี่ยเขาทราบหน้าที่ของเขาชัดเจนว่า เป็นผู้จัดการสหกรณ์ในขณะเดียวกันเขาก็มีหน้าที่ในการเสาะแสวงหาเทคโนโลยีเพื่อจะมาทำให้นวัตกรรมของสมวลสมาชิกดีๆขึ้น การสร้างหลักสูตรต่างๆเพื่อรองรับในการอบรมมวลสมาชิกเนี่ย มัน ก็ทำได้
ครับ
โดยอาจจะมีการร่วมมือระหว่างผู้จัดการสหกรณ์ กับ สถาบันการศึกษาหรือสถาบันที่มีการ ศึกษาวิจัยค้นหาเทคโนโลยีในการร่วมมือกัน แล้วในขณะเดียวกันก็นำส่วนนี้ มาถ่ายทอดต่อ
ครับ
แล้วผมคิดว่ามันจะทำให้มวลสมาชิกซึ่งเป็นผู้ผลิตเนี่ยเป็นผู้ นำนวัตกรรมตรงนั้นมาต่อยอดเนี่ยก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วผมว่าสุดท้ายเนี่ย มันก็จะไปช่วย ในการลดต้นทุนเพราะว่าแน่นอนอ่ะการลดต้นทุนนี่มันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้น สหกรณ์จะอยู่ได้ผู้จัดการต้องมีความรู้ทางด้าน อย่างน้อยเทคโนโลยีที่ต้องมีส่วนหนึ่งต้องทราบในขณะเดียวกันต้องหาวิธีในการเอาเทคโนโลยีตรงนั้นมาถ่ายทอดต่อสมาชิก
ครับ
นะครับผมคิดว่ามันน่าจะครบ
ท่านอาจารย์ เสนีครับในโอกาสที่ท่านได้มาสัมผัสกับกระบวนการสหกรณ์ภาคเกษตรถึงแม้ท่านจะเป็นอาจารย์อยู่มหาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ ในมุมมองที่อาจารย์มองเห็นเรื่องจุดอ่อนด้านการบริหารเทคโนโลยีรวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความสามารถหรือความร่วมมือของอาจารย์กับสหกรณ์ผักไห่ในการแปรสภาพข้าวสู่ผู้บริโภคเนี่ยอาจารย์คิดยังไงครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณครับคงต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับผมมองว่าปัญหาเกษตรกรไทยทุกวันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าพอถึงฤดูกาลนะครับก็ทำหน้าที่เพาะปลูกแล้วก็ผลิตนะครับเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับก็เก็บเกี่ยวแต่เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าก็ต้องรีบไปขายนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะทนต่อสภาวะของหนี้สินต่างๆได้
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับปัญหาที่เราพบกันมาโดยตลอดก็คือชาวนาเป็นผู้ผลิตแต่ชาวนาเนี่ยไม่เคยมีโอกาสนะครับที่จะได้เข้าไปเป็นผู้บริหารจัดการนะครับผลผลิตหรือเป็นผู้ที่จะกำหนดราคานะครับใดๆได้เลยผมก็มามองเห็นว่าตัวสหกรณ์การเกษตรนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ ครับ
นะครับจัดตั้งโดยคนในชุมชน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาให้เขาเข้มแข็งขึ้นมาได้นะครับก็น่าจะนะครับเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับของชุมชนในการที่จะพัฒนานะครับในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็จะสร้างนะครับความเป็นอยู่ที่ดีนะครับให้กับสมาชิกนะครับให้กับองค์กรในชุมชนนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าจากจุดนี้ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้มีโอกาสนะครับไปทำความร่วมมือไปทำงานกับสหกรณ์การเกษตรผักไห่นะครับ
ครับ
ที่จะได้เข้าไปมองนะครับในเรื่องของการไปให้ความรู้นะครับทั้งในเชิงเทคโนโลยีแล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรมโดยเฉพาะยิ่งนวัตกรรมทางธุรกิจนะครับที่จะทำอย่างไรที่เรามองว่าวิสาหกิจชุมชนนั้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพระเอกน่าจะเป็นคำตอบในการที่จะมานะครับพัฒนาในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคเกษตรขนาดนี้นะครับซึ่ง
ข้าวอ่อนหวานนี่คือ
ครับ ข้าวอ่อนหวาน
ตัวอย่างหนึ่งที่
ครับข้าวอ่อนหวานนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งแรกที่เราได้เห็นคือถ้าข้าวอ่อนหวานเนี่ยนะครับเป็นข้าวที่เป็นเมล็ดมีพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ทนน้ำนะครับในขณะเดียวกันก็มีอะไมโลสต่ำนะครับซึ่งก็อยู่ในกระแสนะครับในเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นเราก็เลยได้ไปให้ความรู้ความเข้าใจนะครับกับทางผู้จัดการนะครับแล้วก็ทางฝ่ายบริหารของสหกรณ์การเกษตรว่าเอ๊ะถ้าในลักษณะนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามองในเชิงของสหกรณ์นะครับในรูปแบบของการจัดการสมัยใหม่
ครับ
นะครับเราจะทำการตลาดตรงนี้อย่างไรเราจะสร้างผลิตภัณฑ์สร้างเรื่องราวต่างๆของข้าวอ่อนหวานได้อย่างไรนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสหกรณ์การเกษตรทั่วๆไปก็จะทำนะครับธุรกิจนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนที่เรื่องของการตลาดเนี่ยนะครับในลักษณะที่เป็นพื้นฐานนะครับวันนี้เราบอกว่าไม่ให้ขายเป็น OTOP ละนะครับถ้าเราสร้างแบรนด์นะครับมีเรื่องของ branding ขึ้นมามี story ต่างๆนะครับที่สามารถที่จะสอดคล้องกับวันนี้กระแสในเรื่องของสุขภาพนะครับนี่ก็เป็นแนวทางที่นำไปสู่การพัฒนานะครับตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้มาเป็นข้าวอ่อนหวานนะครับ
กับเรียนท่านผู้ชมครับในช่วงแรกของรายการคงต้องยอมรับนะครับว่าผู้จัดการสหกรณ์เนี่ยอนาคตจะต้องเป็นวิชาชีพที่ มีความสามารถที่จะบริหารจัดการนอกเหนือจากการบริหารทุน บริหารมวลสมาชิกแล้วเนี่ยเราต้องบริหารเทคโนโลยี ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และในช่วงทีเด็ดคงจะได้ดูว่ากลยุทธ์ที่จำเป็นขั้นพื้นฐานที่จะก้าวสู่เป็นผู้จัดการมืออาชีพในการบริหารเทคโนโลยีเราควรจะปฏิบัติตนยังไงครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และในช่วงหน้าพบกับผลผลิตแนวคิดจากวิชาชีพผู้จัดการ ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงทีเด็ด thepriority ค่ะ เรามาดูซิว่าผลผลิตจากแนวคิดของ วิชาชีพผู้จัดการเนี่ยจะเป็นอย่างไร คงต้องเรียนถามท่านอนันต์แล้วนะคะ
ครับคงโยนคำถามไปหาดร.วิจารณ์นะครับ
โอเค
คือตอนนี้เนี่ยภาคสหกรณ์การเกษตรของประเทศไทยเนี่ยสร้างกำไรต่อการลงทุนเพียง 2.6% หมายความว่าลงทุนไป100 บาทเนี่ยทำกำไรแค่ 2.6 แล้วก็มองในมิติของการบริหารจัดการเทคโนโลยีเพื่อการผลิตนี่นะครับ ดูเสมือนเป็นงานสงเคราะห์เดินรอยตามภาครัฐ คงต้องเรียนถามอาจารย์ครับว่าการที่เป็นผู้จัดการที่มีวิชาชีพบริหารเทคโนโลยีจะก้าวเข้ามาสัมผัสเทคโนโลยีเนี่ยควรจะทำตัวยังไงครับ
ผมว่าที่จริงแล้ว ในเรื่องของเทคโนโลยีนี่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ไม่ใช่มีเพียงแต่เฉพาะภาครัฐนะครับแต่ส่วนหนึ่ง แม้กระทั่งในมวลสมาชิกของสหกรณ์เองก็มีอยู่แล้ว
ที่เราเรียกว่าภูมิปัญญา
ที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญา
ครับ
นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า ถ้าเป็นเทคโนโลยีทางภาครัฐเองเนี่ยจะเข้าไปสู่เทคโนโลยีนั้นได้อย่างไร ผมเรียนอย่างนี้ว่า งานวิจัย ทั้งหมดหรือองค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยเนี่ยผมว่าในประเทศไทยนี่มีเยอะมาก ไม่ว่าจากสภาวิจัยไม่ว่าจากสกว สวก สวทช มหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ
ครับ
ผมว่ามีเยอะมาก ทีนี้ประเด็นก็คือว่าผู้จัดการเองจะเข้าไปสู่ผลงานวิจัยนั้นได้อย่างไร ทุกสถาบันที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยโอเพน คือความหมายก็คือเขาเปิดอยู่แล้ว
อ๋อครับ <coughs> เปิดรับ
เพราะฉะนั้นผมว่ากลยุทธ์แรกเนี่ยที่ผู้จัดการจะต้องทำนะถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้จัดการนะครับ
ครับ
ผมคงจะต้องเข้าไปเจาะแล้วว่า มหาลัยที่ไหนเขา ทำเรื่องเกี่ยวกับที่เราจะต้องทำมากน้อยแค่ไหนหรือที่เรารับผิดชอบมากน้อยอย่างไร
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งเลย
ครับ
หลังจากที่เราได้เสร็จเรามั่นใจเสร็จเราก็ควรจะต้องไปดีลกับเขาไปขอคุยกับเขา
คือ
การไปขอคุยกับเขา
รู้ว่าเขาทำอะไรเราเดินไปหาเขา
ถูกต้อง เดินไปหาเขา
ครับ
อย่ารอฮะอย่ารอไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ถ้ารอเราไม่ทันเขา
ครับถือว่าเป็นหน้าที่อาจารย์
เมื่อ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะครับเพราะเราต้องการให้สหกรณ์เรา
ครับ ครับ
มีการพัฒนาถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อเราเดินไปหาเขาเราก็คุยกับเขาได้จะเป็นแบบไหน
ครับ
จะเป็นแบบผู้จัดการกับเขาหรือจะเป็นแบบเขามาสู่สมาชิกผมคิดว่าสามารถคุยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการศึกษาเนี่ยผมคิดว่า หลายๆสถาบันเนี่ยก็ได้เงินงานวิจัยหรือได้เงินมาก็เป็นเงินจากงบประมาณแผ่นดินนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเอางานวิจัยเข้ามาใช้ผมว่าเขาน่าจะมีความสุข
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันก็คุยกันว่าวิธีพวกนี้จะนำมาสู่สมาชิกได้อย่างไรนี่ผมคิดว่า มันก็เกิดวินวินทั้งคู่นะครับทางผู้จัดการเองหรือ สหกรณ์เองก็ได้ประโยชน์ในขณะเดียวกันผู้วิจัยก็มีคนนำเทคโนโลยีพวกนั้นไปใช้นี่ผมคิดว่ามันก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นผมมองสองประเด็นนี้น่าจะเป็นไปได้ครับ
ครับ คงมาต่อประเด็นของอาจารย์เสนีถ้าสหกรณ์ที่ดูรายการเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนสหกรณ์ผักไห่ ยอมปรับสภาพตัวเองปรับปรุงคุณภาพเข้าสู่การตลาด ขั้นตอนที่จะเดินไปกรณีไม่รู้จักอาจารย์เสนีนะเขาควรจะทำยังไงอาจารย์
ครับ ครับผมคิดว่าสิ่งแรกก็คือ ทั้ง ระบบนะครับผมคิดว่าทุกสหกรณ์เนี่ยคงต้องกล้าที่จะ ขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง นะครับกล้าขึ้นมาที่จะ
โอ้ครับ
เรียนรู้แล้วก็ยอมรับนะครับในเทคโนโลยีใหม่ๆในนวัตกรรมทางธุรกิจนะครับแล้วก็ในเรื่องของนะครับแนวทางการเข้าสู่ตลาดแนวใหม่นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือปัจจัยนะครับแห่งความสำเร็จอันแรกนะครับเพราะฉะนั้นผู้จัดการจะต้องกล้าลุกขึ้นมานะครับเมื่อลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่ท่านวิจารณ์ได้เรียนนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสถาบันการศึกษาเองนะครับวันนี้ก็คงไม่ได้ทำตัวเป็นหอคอยงาช้างนะครับก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคเกษตรสหกรณ์ต่างๆนะครับที่จะได้เอาองค์ความรู้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของผมก็คือในเรื่องของนวัตกรรมการบริหารจัดการ
ครับ
นะครับเข้ามานะครับให้ความรู้กับทางผู้จัดการสหกรณ์นะครับผู้จัดการสหกรณ์ก็สามารถที่จะนำนะครับแผนธุรกิจนะครับแล้วก็ตัวสินค้านะครับที่ได้มีการพัฒนานะครับเข้าสู่กระบวนการที่สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับที่มีในเรื่องของ
เอาเรื่องที่อยากจะทำมาคุยกับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็คงสามารถที่จะนะครับมาช่วยกันนะครับในเรื่องของวางแผนนะครับในเรื่องของแผนธุรกิจนะครับในเรื่องของทิศทางของการตลาดนะครับผมคิดว่านี่ก็คือจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับผมคิดว่าผู้จัดการสหกรณ์มืออาชีพวันนี้ต้องสร้างเครือข่าย
ครับ
นะครับเพราะผมคิดว่าเครือข่ายเนี่ยคือคำตอบนะครับตราบใดก็ตามวันนี้เราคงไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะครับเมื่อเราก้าวเข้าสู่นะฮะสหกรณ์ที่เป็นสหกรณ์แนวใหม่แล้วผมคิดว่าการสร้างเครือข่ายนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญทั้งเครือข่ายในเรื่องของทางตลาดแล้วก็เครือข่ายนะครับในระดับสหกรณ์กันเองนะครับ
ครับ ท่านอาจารย์ดร.วิจารณ์ครับเวลาเกษตรกรมาพบกับ ส่วนราชการโดยส่วนใหญ่อันนี้ไม่พูดถึงสถาบันการศึกษานะครับส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะต้องมีหนังสือเชิญต้องมีขออนุญาตเข้าพบ
ค่ะ
ต้องนัดหมายอันที่สองคือค่าใช้จ่าย ถ้าในมุมมองสถาบันการศึกษานี้เข้าพบยากไหมครับแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมอาจารย์
ไม่มีนะครับคือถ้าที่ไหนมีเนี่ยก็แจ้งจับได้นะ
ไม่มี
คือก็เป็นคนแปลกประหลาดแล้วแต่ผมเท่าที่ผมทราบเนี่ยทำงานมาเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าไม่มีสถาบันการศึกษานะครับ
เป็นมุมมองที่สถาบันการศึกษาก็อยากจะพบ
อยากจะพบอยู่แล้วครับเพราะว่าณวันนี้เนี่ย
อยู่แล้วครับ
แม้กระทั่งเรื่ององค์ความรู้ทางด้านการผลิตเนี่ย เกษตรกรถ้าเขารู้นี่เขาก็โทรมาเลยนะครับใช้โทรศัพท์อย่างเดียวครับ
อ๋อครับ
ไม่ตัวไม่ต้องมาเองด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า ทางสถาบันการศึกษานี่หรือว่าผู้วิจัยเนี่ยจะยินดี นะครับยินดีที่ได้ช่วยยินดีที่จะ ปรับทัศนคติช่วย เพิ่มเทคโนโลยีให้ผมว่าทุกอย่าง
มีคำถามก่อนมารายการ
ครับ
ค่ะ
สหกรณ์ถามว่าเวลาบอกอาจารย์แล้วอาจารย์ไปนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายให้อาจารย์ไปไหม
เท่าที่ผมทำโครงการมาเนี่ยในส่วนของผมไม่เคยมี
ไม่ต้องไปวิตกเรื่องนี้
ไม่ต้องวิตกเลยครับไม่ต้องวิตกคือบอกมาเราอยากไป
ครับ
แล้วผมว่าองค์กรหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบริการวิชาการซึ่งหมายความว่าเขาก็สนับสนุนให้เราในแง่ของนักวิจัยสามารถออกไปสู่เกษตรกรได้สามารถออกไปสู่
ครับ
สังคมของการผลิตได้นะครับผมว่ามันเป็นคือไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ
ครับ
นิสิตนักศึกษาที่มาเรียนกันเราก็ได้ฝึกงานด้วย
ครับ
คือผมว่าได้ประโยชน์หมดครับ
อาจารย์เสนี วิธีคิดใหม่ของอาจารย์เนี่ยลงทุนแพงไหมอาจารย์สหกรณ์ที่ก็ถามไม่กี่เรื่องอะต้องจ่ายเงินไหมแพงไหมอาจารย์
ครับ อ๋อก็ต้องบอกว่าอย่างที่ท่านวิจารณ์พูดนะครับว่าในความเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับเราก็มีหน่วยงานมีพันธกิจนะครับในเรื่องของการให้บริการทางวิชาการนะครับซึ่งการให้บริการวิชาการนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการนำความรู้เทคโนโลยีนะครับต่างๆที่มหาวิทยาลัยมีเนี่ยลงสู่นะครับชุมชน
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่านโยบายในการจัดการศึกษาแนวใหม่เนี่ยนะครับเราก็ต้องการที่จะสร้าง linkage สร้างความเชื่อมโยงนะครับกับชุมชนกับอุตสาหกรรมนะครับก็ไม่อยากที่จะเป็นหอคอยงาช้าง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมคิดว่าทางสถาบันการศึกษานะครับต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็คงจะมีความพร้อมในการที่จะเข้าไปสนับสนุนนะครับให้ความรู้ให้ทักษะในเบื้องต้นนะครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนานะครับของสหกรณ์ต่อๆไปครับ
ครับ ท่านวิจารณ์มีอะไรฝากบวนสหกรณ์เข้าสู่กระบวนการตัดสินใจเพื่อก้าวสู่ ผู้จัดการเทคโนโลยีที่จะขานรับในเศรษฐกิจอนาคตครับ
เออ ผมคิดว่า คงจะต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลา
หยุดนิ่งไม่ได้แล้ว
หยุดนิ่งไม่ได้ครับหยุดนิ่งไม่ได้ตราบใดที่
ครับ
เรา ต้องสร้างนวัตกรรมที่ ให้มีความสามารถในการแข่งขันในตลาดเนี่ย ถ้าเราหยุดนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าเรา ก็จะแพ้ทางละพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหยุดนิ่งครับแล้วก็
ครับ
ปรับตัวเองให้เข้าสู่สถานการณ์ ตลอดเวลาผมคิดว่ามันจะช่วยทำให้ ธุรกิจของสหกรณ์เองเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นครับ
ครับอาจารย์เสนีมีอะไรฝาก
ครับ
มวลสหกรณ์ไหมครับ
ก็ฝากทางผู้จัดการสหกรณ์ทุกท่านนะครับผมคิดว่าวันนี้คงเป็นภาคบังคับนะครับถ้าเราจะเข้าสู่การพัฒนาสหกรณ์นะครับรูปแบบใหม่นะครับสิ่งที่ต้องรู้นะครับนอกจากที่ท่านวิจารณ์บอกแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือนวัตกรรมทางธุรกิจนะครับทางด้านการตลาดนะครับซึ่งสองส่วนนี้จะต้องนะครับมีส่วนผสมที่ลงตัวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ต้องสร้างพันธมิตรต้องสร้างเครือข่ายนะครับทั้งส่วนของสถาบันการศึกษานะครับองค์กรสำนักวิจัยต่างๆนะครับที่มีองค์ความรู้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ภาคสหกรณ์ด้วยกันเองนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายทางการตลาดนะครับเพราะนี้ก็จะคิดว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าทุกอย่างดีแล้วแต่ไม่สามารถที่จะนำสินค้าออกสู่ตลาดได้นะครับไอ้ที่เราคิดไว้จะเป็นสหกรณ์แนวใหม่มันก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะครับการตลาดเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
เสียดายนะคะ วันนี้เวลาของทางรายการต้องหมดลงแล้ว ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ ดร.วิจารณ์ วิชุกิจ และดร.เสนีสุวรรณดี เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
และขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ ข้าวอ่อนหวานน้ำตาลน้อยดีต่อสุขภาพจากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด KU Beef เนื้อโคขุน เนื้อโคไทยคุณภาพสูง จากสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด เสริมสร้างธุรกิจเติมเต็มบำนาญชีวิตเกษตรกรไทย จากบริษัทสหประกันชีวิตมหาชนจำกัด นวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร บริษัท IE เครื่องจักรกลการเกษตรจำกัดค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิด พิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะ และสามารถรับชมรายการย้อนหลังผ่านแฟนเพจ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง 4 คนต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภค